บ้านสวน จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จะพามาชมบ้านพร้อมสวนมะพร้าวนะคะ ซึ่งเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะสวนมะพร้าวสวนนี้ พิกัดแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลพังตุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มาบนเนื้อที่ถึง 4 ไร่ 3 งาน 43 ตารางวาเลยนะคะ พื้นที่เกือบ 5 ไร่นะคะ มีสวนมะพร้าวถึง 260 ต้นนะคะ เก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ เจ้าของดูแลอย่างดีเลยนะคะ และมีบ้านหนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านซึ่งพร้อมเข้าอยู่นะ และเครื่องปรับอากาศบ้านอยู่ด้านนี้นะคะ บ้านเนื้อที่ บริเวณเนื้อที่บ้านนะคะ เกือบ 3 งานเลยนะคะ และส่วน 4 ไร่นะคะ ก็จะเป็นสวนมะพร้าวทั้งหมดเลยนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ นี่เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆไปเลยนะคะ บรรยากาศรอบๆก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ สวนมะพร้าว 260 ต้นเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ส่วนในร่องสวนนะคะ ในร่องสวนนี้นะคะ เจ้าของยังปล่อยปลาไว้ด้วยนะคะ เป็นปลานิลนะคะ เป็นปลานิลนะคะ น้ำเนี่ยมาจากคลองยืมนะคะ เป็นคลองชลประทาน เราต่อท่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีท่อพญานาค ซึ่งเจ้าของก็ให้เราไว้ด้วยนะคะ มีท่อพญานาค แล้วก็เครื่องตัดหญ้านะคะ บรรยากาศดีค่ะ แปลงนี้นะคะสำหรับท่านที่ อยากมีบ้านสวนนะคะ หรือจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ แต่มีรายได้เข้ามาด้วยนะคะ เก็บผลผลิตได้ ตอนนี้นะคะ เจ้าของเก็บผลผลิตได้เป็นคันรถเลยนะคะ ราคาก็ขึ้นลงตามตลาดนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ 260 ต้นค่ะ เนื้อที่ 4 ไร่ 3 งาน 43 ตารางวานะคะ ราคาขาย 2,300,000 บาทนะคะ ที่ดินก็เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะยาวถึง 100 เมตรเลยนะคะ ส่วนด้านข้างก็ 100 เมตรนะคะ จะมีด้านหลังนะคะ ที่กว้าง 65 เมตรนะคะ เพื่อนบ้านนิสัยดีนะคะ เพื่อนบ้านนิสัยดีมากค่ะ เราอยู่ใกล้กับบ้านเบญจพาสนะคะ ห่างสถานีอนามัยเบญจพาสนะคะ 1.5 กิโลเมตร และห่างจาก มหาลัยเกษตรนะคะกำแพงแสน 40 กิโลเมตรค่ะ จากวัดพระแท่นนะคะ 19 กิโลเมตรนะคะวัดพระแท่นดงหลังนะคะ จากกรุงเทพมหานครก็ใกล้ๆเองค่ะ 120 กิโลเมตรนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้านะคะ ด้านที่ติดถนนสาธารณะนะคะ ในสวนก็บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ ได้บ้านสวนและได้มีรายได้ด้วยนะคะ ในร่องสวนนี่สามารถปลูกผักบุ้งได้นะคะปลูกผักบุ้งปลูกสายบัวนะคะ ในร่องสวนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าค่ะ
ด้านทางเข้าบ้านนะคะ ตรงนี้เราลงจากถนนลาดยางมาตามถนนคอนกรีต 200 เมตรนะคะ แล้วก็อยู่ซ้ายมือเลยค่ะ ตรงนี้เป็นทางสาธารณะนะคะ แต่เนื่องจากไม่มีคนอื่นใช้นะคะ ทางก็เลยดูเหมือนจะไม่ใช่ทางนะคะ แต่เป็นทางสาธารณะที่ติดกับโฉนดเลยนะคะ ยาวถึง 100 เมตรเลยนะคะ ติดถนนสาธารณะ เดี๋ยวขึ้นโฉนดให้ดูตามแบบนี้เลยนะคะ บ้านก็เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ มีเครื่องปรับอากาศน้ำประปาไฟฟ้าครบแล้วนะคะ เนื้อที่บ้านประมาณ 300 ตารางวานะคะ ส่วนที่เหลือก็ เป็นพื้นที่สวนมะพร้าว 260 ต้นเต็มพื้นที่เลยนะคะ บ้านสะอาดสะอ้านค่ะ พร้อมเข้าอยู่นะคะ เนื่องจากเจ้าของ ทำงานประจำนะคะ ก็ไม่มีเวลาดูแลก็เลยขายนะคะ บ้านก็เป็นไว้ทำเป็นบ้านสวนนะคะ บ้านพักผ่อนนะคะ ก็เป็นห้องโล่งๆนะคะ ไม่มีอะไรมาก ส่วนด้านนี้นะคะ เป็นด้านที่ติดคลองชลประทานนะคะ แต่เราไม่ได้ติดนะคะ เราจะมีแปลงหนึ่งกั้นนะคะ จะให้ดูว่าน้ำเราใช้น้ำจากคลองชลประทานนี้นะคะ เป็นคลองยืมนะคะ ต่อท่อมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ แนวเขตของเรานะคะ ก็เป็นรั้วสังกะสีตามแนวนี้เลยนะคะ กว้างประมาณ 100 เมตรนะคะ นี่นะคะ รั้วเนี่ยจะทำรอบบ้านเลยนะคะ เป็นรั้วลวดหนามนะคะ ด้านหลังก็จะ กุสังกะสีไว้นะคะ ทางที่เดินนี้เป็นทางของ แปลงข้างๆที่ไร่อ้อยนะคะ ก็ แต่ส่วนของเราจะติด ทางสาธารณะด้านหน้านะคะ 100 เมตรนะคะ แนวรั้วนะคะ ตามแนวรั้วรอบพื้นที่นะคะ จะปลูกไม้ผลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกลางแปลงที่ดินแล้วนะคะ เราเดินมาจากคลองชลประทานนะคะ ก็จะมาสุดตรง มุมต้นตาลนี้นะคะ ก็จะเดินไปทางบ้านเลยนะคะ แนวรั้วนะ ปลูกทั้งไม้ผล กอไผ่นะคะ นี่ค่ะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ สนใจติดต่อสอบถามนัดชมบ้านนะคะ เบอร์โทร 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ นี่นะคะ เราจะเลี้ยวไปทางบ้านนะคะ และจะพาไปชมในส่วนของ ด้านในนะคะ ด้านในที่ติดรั้ว ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของแปลงอีกทีหนึ่งนะคะ แปลงนี้จะเดินเยอะหน่อยนะคะ
บริเวณด้านนี้นะคะ เป็นด้านท้ายสวนนะคะ ก็แนวรั้วก็จะเป็นรั้วลวดหนามนะคะ แล้วก็ใช้สแลน ปิดไว้นะคะ อุดมสมบูรณ์มากค่ะสวนนี้นะคะ เจ้าของนานๆจะมาสักทีหนึ่งนะคะ อาจจะดูรกหน่อยนะคะ ช่วงฤดูฝนด้วยค่ะ ฝนตกหญ้าก็จะขึ้นเร็วนะคะ เจ้าของแถมเครื่องตัดหญ้าให้ด้วยนะคะ ราคานี้นะคะ เขาจะปลูกมะม่วงไว้เพิ่มด้วยนะคะ ในสวนก็จะอัดแน่นไปด้วยมะพร้าว ร่องน้ำก็จะมีป่าเต็มเลยนะคะ เราเดินได้ทั่วสวนเลยนะคะ มีทางเดินทั่วสวนเลยนะคะ นี่คือท้ายสวนนะคะ ท้ายสวนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ